ฮัลโหลครับ เอาแบบย่างไงบ่ครับ โอ้มีครับ ให้ผมขี่ก่อนมาได้บ่ครับ โอ้ภาพวันนั้นบ่เจ็บขี่ครับ โอ้ อะอดขี่ก่อนก็ได้ท่านจะไปเฮ็ดให้โอ้ยเนาะ ครับผมกับอาตูถังยางรถยนต์อีกหนึ่งคลิปวิดีโอครับ คลิปนี้ลูกค้าโทรสั่งกันเข้ามาครับ โอ้โห เจ็บขี้เจ็บเยี่ยวไม่ต้องเข้านะครับ ลูกค้ารีบครับงานนี้อ่ะเพื่อลูกค้าอดไว้ก่อนครับอ่ะอย่างนี้ประมาณ สามสิบ นิ้วครับค่อนข้างที่จะหนักมากๆครับทำค่อนข้างยากเพราะมันหนักมันโตครับบวกกับวันนี้ผมใส่กางเกงยีนมาอีกทำค่อนข้างที่จะไม่ทะมัดทะแมงโอ้โห เสื้อผ้าซักหมดครับเออได้กางเกงยีนก็ทำตามยถากรรมไปครับวันนี้โอ้โหผมทำค่อนข้างลำบากมากเลยครับมันหนักมันโตครับเห็นง่ายแต่ว่าโอ้โหตัดต่อให้มันเร็วครับโอ้หนักมากครับสามสิบนิ้วตัวนี้โอ้โหทั้งตัดทั้งพลิกโอ้โหนี่ครับนี่ขนาด ไป ความเร็วแบบ speed สอง step แล้วนะครับเนี่ยโอ้โหดู <laughs> คือคือเหยียบไม่ได้ครับเออต้องจับขึ้นแท่นอีกรอบหนึ่งครับเนี่ยครับเออเพราะมันหนักครับบวกกับกางเกงยีนผมด้วยเนาะเออ มันค่อนข้างที่จะทางขาลำบากอะ่ะมันตึงกางเกงด้วยครับก็เอาขึ้นแท่นอีกรอบหนึ่งก็เป็นอันเสร็จครับโอ้โหเหนื่อยหนักครับตัวนี้ <laughs> โอ้โห ดีได้น้ำเจลลี่ครับ <laughs> ชื่นใจเย็นๆนั่งดูดนั่งดื่มเออกินชื่นใจครับแต่หนักจริงๆครับเป็นอันเสร็จครับโอ้โหเสร็จตัวสามสิบนิ้วส่งลูกค้า